พ่อตาย-พ่อยัง ย้อนกลับมากล่าวถึงคุณยาย ผู้มีญาณอย่างรู้ ที่มักมาสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์มั่นบ่อยๆที่บ้านหนองผือแห่งนี้ แกยังคงมีชีวิตอยู่แต่ก็ชราภาพมากแล้ว เวลามาวัดแกจะค้ำด้วยไม้เท้า มาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งต้องพักถึงห้าหน ทั้งๆที่บ้านของคุณยายก็อยู่ไม่ไกลจากวัดนัก คือประมาณสิบเส้นกว่า คุณยายแกสงสารหลานชายซึ่งเคยอุปถากท่านอาจารย์มั่นมาก่อน เกรงจะไม่ทราบถึงคุณธรรมของท่าน หมายถึงหลวงตา และอาจปรนนิบัติรับใช้ท่านไม่ดีเท่าที่ควร แกเลยแอบบอกหลานชายว่า นี่นะ กูจะกระซิบให้มึง มึงต้องรู้นะ มึงรู้แล้วยังว่าวัดหนองผือนี้พ่อตายแล้วพ่อยังมึงรู้ไหม พ่อตายแล้วพ่อยัง จากนั้นแกก็ชี้ไปที่ท่าน แกเรียกท่านว่าท่านมหา แกกระซิบหลานต่อว่า ท่านมหาบัวครองวัดแทนครองธรรมแทนแล้ว ครองทุกอย่างสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะ ให้มึงเคารพเหมือนกันกับหลวงปู่มั่นนะ มึงอย่าปล่อยอย่าวางนะ ให้มึงคอยแอบปฏิบัติอุปถากท่านนะ ไม่มีใครรู้ล่ะกูกระซิบให้มึงมึงอย่าไปบอกใครนะ พระเณรที่วัดหนองผือระยะนั้นต่างเห็นว่า คุณยายแกออกมาหาท่านอาจารย์มั่นอย่างไร แกก็ออกมาหาท่านแบบเดียวกัน เหมือนกับสมัยที่ท่านอาจารย์มั่น ยังคงมีชีวิตอยู่ไม่ผิดกัน ท่านเล่าถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นว่า หลวงปู่มั่นเสียไปแล้ว เราไปจำพรรษาที่นั่น แกก็ออกมาจากบ้านมาหาเราตอนเช้า จึงถามแกว่า มานี่พักกี่หน แกตอบว่าห้าหน แล้วมาทำไม ก็มันอยากมานี่ แกพูดอย่างนั้นแหละ นิสัยแกพูดอย่างตรงไปตรงมา มาอะไรเราว่า ก็มันอยากมานี่ก็มาแหละ แกมาเรื่อยมาหาเรา พอฉันเสร็จแล้วแกก็มา ขึ้นมาคุยธรรมะลั่นเลย สนุกนะแกพูดธรรมะ พูดด้วยความรู้ คนไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนหนังสือตัวเดียวก็ไม่ได้นี่ แกพูดนี้ร่าเริงมาก พระเณรนี่รุมเลย เวลาแกพูดมันน่าฟังทั้งนั้นนี่ แกพูดด้วยความรู้ออกมาในแง่ต่างๆ รู้พวกอินทร์ พวกพรหม พวกเทวบุตรเทวดา นิสัยของหลานชายที่ปิดความลับไว้ไม่อยู่ คำกระซิบของคุณยายจึงเป็นที่รู้กัน และเป็นเรื่องที่น่าขบขันที่หลานชายคนนี้ยังแอบเอาความนี้มาบอกแม้กระทั่งตัวท่านเอง